สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง ลูกแก้ววิเศษ ลูกแก้วสารพัดนึกนะครับ ที่หลายคนหลายท่านนั้นก็อาจจะเคยได้ยินนะครับ หรือว่ามี คนเฒ่าคนแก่นั้นพูดให้ฟังนะครับ แต่ผมไม่มีลูกแก้วสารพัดนึกที่จะมา เป็นตัวอย่างนะครับ ผมก็ขออนุญาตใช้ลูกมะนาวแทนนะครับผม ก็ลูกแก้วสารพัดนึกนะครับ ก็เป็นลูกแก้ววิเศษนะครับ ในตำนานนะครับ ในคนเฒ่าคนแก่ ยุคหลังๆก็ เคยเจอนะครับ ก็เล่าให้ผมฟังนะครับ ผมก็ มาเล่าให้ต่อฟังนะครับ ลูกแก้วสารพัดนึกนั้นเป็นลูกแก้ววิเศษที่มีอยู่เองนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ก็จะ ปรากฏการให้เห็นนะครับ หรือว่าผู้ใดที่มีบุญวาสนานะครับ ก็จะได้ครอบครองนะครับ แล้วก็ จะมีบุญบารมี มีโชคลาภนะครับ เพราะว่าได้ครอบครอง ลูกแก้ววิเศษนะครับ ซึ่งจะไม่สามารถครอบครองได้ทุกคนนะครับ ตาม เรื่องเล่าออกมานะครับผม ก็ แล้วลูกแก้ววิเศษนะครับทำไมต้องขึ้นที่ป่าช้านะครับ ทำไมไม่ขึ้นที่อื่นนะครับท่านก็คงได้ยินนะครับว่า ลูกแก้วสารพัดนึกนั้น มีคนพบเจอ นะครับ ขึ้นที่ป่าช้านะครับ ก็เพราะว่านะครับ ป่าช้านะครับ ป่าช้านะครับ ไม่ใช่เป็นป่าที่น่ากลัวนะครับ ไม่ใช่เป็นป่าแห่งวิญญาณอสุรกาย ที่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ป่าช้านะครับ เป็นป่าแห่ง กุศลนะครับ เป็นป่าแห่ง บุญนะครับ เพราะว่าป่าช้านะครับ ได้เรียก เพี้ยนมาจาก ป่าชานะครับ ก็คือ ชาปนกิจนะครับ ก็เรียกเพี้ยนมากลายเป็นป่าช้านะครับ แต่ที่จริงแล้วก็คือ ป่าชาปนกิจนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ก็เป็นป่าแห่งบุญ ป่าแห่งการกุศลนะครับ แล้ว ของวิเศษนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ณที่แห่งนั้นนะครับ เพราะว่าของวิเศษนั้นก็ต้องขึ้นอยู่ที่ เป็นกุศล เป็นบุญนะครับ มิฉะนั้นแล้วที่ทุกท่านได้ยินว่า มีลูกแก้ววิเศษ ลูกแก้วสารพัดนึก นะครับ ขึ้น ในป่าช้านะครับ ก็เพราะว่าป่าช้านั้น เป็นป่าแห่งบุญ เป็นป่าแห่งการกุศลนะครับ เพราะว่า ป่าช้านั้นได้เรียกเพี้ยนมาจากป่าชาปนกิจนะครับ แต่ถ้าท่านเห็นนะครับ หรือว่าได้พบเจอเป็นดวงไฟนะครับ ที่ไม่ได้ขึ้นในป่าช้านะครับ อาจจะขึ้นที่ท้ายป่าท้ายดงนะครับ อาจจะไม่ใช่ลูกแก้วสารพัดนึกนะครับ อาจจะเป็นแสงแห่งผีโพงหรือว่าผีเป้าได้นะครับ แต่ถ้ามีลูกแก้วดวงไฟขึ้นในป่าช้านะครับ ให้ท่านสันนิษฐานได้เลยว่า เป็นลูกแก้ววิเศษลูกแก้วสารพัดนึกนะครับ